นี่ครับบรรยากาศสดๆภูเขาทองครับณเวลา ทุ่มยี่สิบเจ็ดนาที นี้เราพาเพื่อนๆมา คุณเจออะไรดีๆคุณก็เล่าให้ฟังบ้างครับเฮียโกโอ้คนก็ยังคึกคักอยู่นะครับตอนนี้เป็นเวลาทุ่มยี่สิบแปดนาที บรรยากาศสดๆที่ภูเขาทองครับ
แล้วก็ มี มีหลักฐานสำคัญที่ทำให้ทราบว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุคือพระอบที่พบข้อความจารึกด้วยอักษรพราหมณ์ว่า
อียังสาลีละนิทาเนนี่ใช่ไหม แล้วอยู่ตรงไหนครับอันเนี้ย ไม่ไม่แล้วพระอบอันนี้อยู่ที่ไหนวะ
อยู่ข้างในไง
เหรอ
เออ
พาไปดูดิ
อุ้ยยากเปล่าวะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
พระอบนี้อยู่ตรงไหนเฮียกึงรู้ไหมครับเราจะพาเพื่อนๆไปดู
ต้องถามหลวงพ่ออ่ะ
ก็น่าจะอยู่ข้างในในนี้หรือเปล่า
ส่วนใหญ่ก็ไว้ข้างในเจดีย์ไม่เหรอ
ก็เนี่ยข้างในมันเข้าไปได้
อ่าเข้าไปดูดิเข้าไปพาไปดิ
ตอนนี้เข้าได้เปล่า
เขาเขียนชี้ลูกศรไปทางโน้น
เอาไปทางโน้นก็ไปทางโน้น
นี่เราบรรยากาศสดๆที่ภูเขาทองนะครับ สดสด ภูเขาทองโอ้โหวิวดีครับ แล้วก็นี่คือข้างในครับ
เออไม่เคยเข้าเลยขอเข้าไปดูหน่อยดิ
เข้าเลยไม่ต้องถอด เฮ้ย ก็ไม่เห็นเขาบอกมีป้ายให้ถอดเลยเนี่ย
ฮะ
ตอนไหนเหอะ
อะไรวะ นี่แหละครับ โอ้โหภาพกระตุกกระตุกครับ
วันนี้พาคุณพ่อโอวันนี้
อาจจะสัญญาณภาพไม่ดีต้องขออภัยเพื่อนๆครับ นี่นะครับ ตรงกลางของภูเขาทอง
แสดงว่าอยู่ข้างในในในนี้หรือเปล่า
เป็นไปได้
พักก่อน คงอยู่คงคงอันนี้ครอบไว้มั้งสร้าง
ไม่มีนี่ครับ คุณนี่เดาอย่างเดียวเลย
ก็คงแบบว่ามัน ก็เขาเขียนว่าเข้ามา ไหว้พระบรมสารีริกธาตุก็คือตรงนี้อ่ะ
คืออยู่ในนี้แหละ เนาะ
เออใช่
เป็นไปได้ครับนี่ครับ
ของดีเขาคงไม่ให้ใครดูง่ายๆอืม
จริงเหรอคุณชอบโม่เฮียเกิง
คนอายุเยอะกว่านี้